สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาเยี่ยมชมวัดไผ่โรงงัว ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี วัดไผ่โรงงัวนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดโพธาราม เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นวัดขนาดใหญ่ครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 248 ไร่ จุดแรกที่ผมจะพาไปชมนะครับ ก็คือ พระอุโบสถ โบสถ์ร้อยยอด ภายในโบสถ์ร้อยยอดครับ พระประธานภายในพระอุโบสถ จุดที่สองที่จะพาไปชมนะครับ ก็คือวันดบหลวงพ่อขอม ซึ่งอยู่ทางด้านข้างของโบสถ์ร้อยยอดครับ สะพานแขวน ซึ่งเราจะเดินเข้าไปสู่ทางด้านขวานะครับ จะเห็นว่าเป็นดินแดนนรกจำลอง ส่วนทางด้านซ้ายเป็นพระวิหารร้อยยอด ทางด้านขวาเป็นดินแดนนรกจำลอง พระวิหารร้อยยอดนะครับ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือนิโครธารามพุทธวิหาร ภายในของพระวิหารร้อยยอดครับ การก่อสร้างนะครับเป็นการประยุกต์ศิลปะไทยผสมอินเดีย ดินแดนนรกจำลองนะครับ สร้างอยู่เป็นเกาะกลางน้ำ พระพุทธรูปปูนปั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ นามว่าพระกกุสันโธ ถัดไปนั้นก็คือเจดีย์พุทธคยา ที่ลานด้านหลังของพระพุทธรูปกกุสันโธนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มหมู่พระพุทธรูปจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ที่ฐานจะเป็นที่บรรจุกระดูกของผู้เสียชีวิต ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ